พีระพันธุ์คุยสสก้าวไกลบอกราบรื่นปัดครหาหนีตอบกระทู้ย้ำเข้าใจกันดีชี้แผนระยะยาวต้องปรับปรุงโครงสร้างที่ล้าหลัง เมื่อเวลา 14:25 น.วันที่ 26 กันยายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบนายสุภโชติชัยสัตย์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล กก.ถึงเหตุผลที่ต้องเชิญมาพูดคุยหลังยื่นกระทู้ถามมสด.เรื่องพลังงานในสภาว่าเนื่องจากสสได้ยื่นกระทู้ถามสดซึ่งตนไม่รู้ตัวมาก่อนแต่เนื่องจากติดภารกิจที่นัดไว้ก่อนแล้ว จึงได้เชิญมาคุยเพราะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับประชาชนเพื่อให้เขามีโอกาสที่ถามว่ามีข้อห่วงใยอะไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไรซึ่งสสทั้ง3คนที่มาวันนี้ปรากฏว่าข้อห่วงใยตรงกับตนพอดีและกำลังทำในสิ่งที่เป็นแนวทางแบบเดียวกับที่สสเสนอซึ่งการหารือเป็นไปได้ด้วยดี ผู้สื่อข่าวถามว่าเปิดเผยได้หรือไม่ว่าแผนที่ทางสสเสนอมีเรื่องอะไรบ้างนายพีระพันธุ์กล่าวว่าไม่มีอะไรเพียงแต่เห็นว่ามาตรการที่รัฐบาลลดค่าไฟฟ้าไป เขาอยากให้มีมาตรการในระยะยาวอีกซึ่งก็ตรงกันกับตนแต่ตนคิดว่าอย่างน้อยโครงสร้างในปัจจุบันเราปรับแค่ไหนช่วงนี้ยังดีกว่ามาแล้วไม่ทำอะไรเลยซึ่งเขาเห็นด้วยและเห็นร่วมกันว่ามีแผนจะต้องทำต่อไป นายพีระพันธุ์กล่าวต่อว่าในส่วนที่2การเตรียมการแก้ไขปัญหาเรื่องก๊าซธรรมชาติก๊าซการนำเข้าที่ต้องนำมาใช้เพื่อการหุงต้มของประชาชนรวมถึงนำมาผลิตไฟฟ้าก็ควรจะต้องมีการปรับแผนทำอย่างไรให้ประชาชนได้ใช้ก๊าซที่มาจากอ่าวไทยให้มากขึ้นและราคาถูกลงซึ่งความคิดก็ตรงกับตนเช่นกันเพียงแต่ว่าเรื่องเหล่านี้ต้องใช้เวลาในการทำงานตนเพิ่งทำงานได้เพียง10 กว่าวันเอง ผู้สื่อข่าวถามถึงข้อกังวลที่จะใช้งบประมาณหลังมีการลดราคาพลังงานนายพีระพันธุ์กล่าวว่าการปรับลดครั้งนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณเลยซึ่งสสทั้ง3คนก็เข้าใจดีและการปรับลดราคาพลังงานไม่ได้จบแค่นี้ยังมีอีกครั้งนี้เป็นเพียงมาตรการเฉพาะหน้าภายใต้โครงสร้างปัจจุบันนอกจากนี้ตนคิดว่าโครงสร้างหลายเรื่องที่ใช้ในปัจจุบันเราใช้มานานมากแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่จะทำอย่างไรก็ต้องให้เป็นประโยชน์ของประชาชนและประเทศ เมื่อถามว่ากรณีนี้จะเป็นตัวอย่างว่าหากรัฐมนตรีไม่สามารถไปตอบในสภาได้ก็สามารถมาชี้แจงในทำเนียบรัฐบาลได้ใช่หรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่าไม่ใช่อย่างนั้นปกติกระทู้ก็คือกระทู้บังเอิญว่ากระทู้สดเราไม่ทันรู้ตัวและบางครั้งมีภารกิจที่นัดไว้แล้วก็จะทำให้สสไม่ยื่นกระทู้ถามสดเสียเวลาจนอาจเข้าใจผิดว่ารัฐมนตรีเจตนาหลบเลี่ยงไม่มาตอบจึงเชิญมาแต่ไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้จะเป็นแบบนี้มันไม่ใช่ เมื่อถามว่ากำหนดการที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประเทศกัมพูชามีกำหนดการที่จะคุยเรื่องพลังงานด้วยหรือไม่นายพีระพันธุ์กล่าวว่าไม่มีแล้วตอนแรกคิดว่าจะมีคุยเรื่อง OCA แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วและตนก็ไม่ต้องเดินทางไปกับนายก แล้ว